ทำไมกล้องมันซูมจัง เฮ้ย แป๊บนึงนะ สวัสดีค่ะทุกคน ทำไมกล้องเป็นอย่างเงี้ยใกล้จัง มาแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนมาแป๊บนึงนะ เพราะว่าเดี๋ยวมีเรียนบ่ายโมงก็เลยคิดว่าแบบ แวะมาทักทายเพื่อนๆทุกคน มาทักทายแฟนคลับ คือหนูไม่ได้ไลฟ์นานมาก รู้สึกว่าแบบทุกคนน่าจะคิดถึงกันก็เลย มา แป๊บนึงเดี๋ยวคิดว่าถ้าเลิกเลิกเรียนอาจจะมากลับมาไลฟ์อีกรอบนึงนะคะ เหนื่อย <laughs> คือวิ่งไปเอา iPad วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมาก แค่แค่อยากมาพูดว่าแบบดีใจมากที่ ที่ติด ติดเพลง Baby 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 นะคะ แล้วก็เพลงล่าสุดของเราที่เป็นได้ไหมด้วย ดีใจมาก ก็คืออาจทุกคนอาจจะแบบ เฮ้ย มันผ่านมาหลายวันแล้วอะไรเงี้ย คือหนูเป็นแบบเป็นพวกที่มาช้านิดนึง แต่ว่ามานะ เพราะว่าที่ผ่านมาหนูค่อนข้างที่จะยุ่งมากกับการทำวิจัยเล่มจบนะคะ ตอนนี้ก็ยังใกล้จะเสร็จ เหมือนจะใกล้เสร็จแล้ว แต่ว่าเอาจริงอ่ะ มันส่งวันที่ยี่สิบสองใช่ไหม ก็เลยคิดว่าแบบ อ่ะ ยังมีเวลาอยู่ แต่ว่าใกล้แหละ แล้วก็วัน วันที่สิบห้าที่ผ่านมาก็ไปงานไบเนียปีสี่ด้วยค่ะ แบบเป็นงานแบบจัดให้รุ่นพี่ปีสี่ที่เรียนจบด้วย เพราะว่าที่จริงคณะสาขาหนูถ้าแบบว่าเรียนจบเทอมปีสี่เทอมหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย แบบเรียนครบตัวข้างนอกครบแล้วก็สามารถจบได้แล้วปีนี้อะไรเงี้ย แต่หนูก็ยังเรียนไม่ครบ ยังเหลืออีกหนึ่งเทอม ก็เลยคิดว่าน่าจะจบปีสี่เทอมสอง เพราะว่าตอนนี้เหลือแค่สี่ตัว ถ้าเรียนสี่ตัวครบก็เรียนจบแล้ว แต่ว่าคณะหนูจัดงานไบเนียไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเป็นงานแบบงานจบด้วย แล้วก็งานส่งสัมมนาเล่มอะไรเงี้ย feel feel นี้ก็เลยที่ผ่านมาก็ยุ่งมาก เพราะว่าไปไปงานมาด้วย แล้วก็มีโรดโชว์ด้วยใช่ไหม ผ่านมาก็ซ้อมกันหนักมากๆ ก็เลยคิดว่าหายไปนานเลย เพราะว่าไปพักผ่อนมาค่ะทุกคน <laughs> แล้วก็ปั่นงานวิจัย ก็เลยเผื่อแบบทุกคนแบบสงสัยว่าเอ็มม่าหายไปไหนอะไรเงี้ย แต่ว่าเดี๋ยวจะมาอัพรูปนะคะ ทั้งงานไบเนียที่ผ่านมา แล้วก็งานโรดโชว์ด้วย จะมาอัพรูปแบบอัพลง I am ใช่ ก็หวังว่าจะคิดถึงกันนะ ก็ เอ่อ มีอะไรอีก แต่ว่าหลายคนแบบบอกว่าแบบ เฮ้ย เอ็มม่าแบบ เอ็มม่าแบบอันนี้ <coughs> เหมือนแบบประกาศเพลง Baby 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 ใช่ไหม แล้วหนูก็แบบกรี๊ดคนแรกกับพี่นานา เพราะว่าพวกหนูสองคนชอบเพลงนี้มากอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่าจำ intro เปิดเพลงแบบ intro ของเพลงเปิด intro ของเพลง Baby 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 ได้นะคะ ก็ฝากน้อง Baby ด้วยนะ คือแบบชอบมาก จะตั้งใจซ้อมอย่างดีเลย <coughs> ตอนนี้ก็ไม่สบายนิดหน่อยเพราะว่าเมื่อวานเมื่อวานแบบเหมือนจะเป็นไข้อะไรเงี้ยแบบมึนมากอะไรเงี้ยแล้วก็ไอด้วยตอนนี้ก็ รักษาตัว อ๋อมีโปรเจกต์ไปจีนเขาเริ่มโหวตวันนี้ใช่ไหมก็เดี๋ยวเออใช่เดี๋ยวจะมาอัพรูปนะคะรูปโปรเจกต์จีนด้วยอาจจะวันนี้ไม่ก็พรุ่งนี้ ถ้าถ้าไหวแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะมาไลฟ์อันนี้คือแบบไม่มีคำว่าอาจไม่ไม่มีคำว่าแน่นอนอาจจะเพราะว่าแบบอาจจะต้องไปปั่นงานต่ออะไรอย่างงี้ด้วย อ๋อใช่ตอนประกาศก็ดีใจมากคือเอาจริงอะกินยากินยาเรียบร้อยแล้วครับคือแบบว่า <coughs> หนูอะ หนู หนูดีใจมากที่จีน่าติดเซมใช่ไหมคือหนูก็พูดกับจีน่าว่าแบบเออวันนี้อาจจะมีประกาศอะไรเงี้ยก็อยากให้น้องติดเซมอะไรเงี้ยก็แบบดีใจมากที่จีน่าติดแล้วก็ชิเน่ด้วยคือร้องไห้ให้แบบทุกคนเลยทุกคนทั้ง First Time Senbatsu แล้วก็ทั้งแบบเพลง original อะไรเงี้ยที่แบบมาแล้วอะไรเงี้ยก็ดีใจมากๆจริงๆก็ดีแบบฝากน้องๆที่เป็น First Sem ด้วยคิดว่าน้องต้องแบบทำกันออกมาดีแน่นอนอืม ใช่ <coughs> รักษาสุขภาพด้วยนะขอบคุณค่ะได้เลยขอบคุณนะพี่โคโคนัท อ๋อใช่มีงานกีฬาสีที่จะมาถึงด้วยก็รอติดตามได้ ตั้งใจซ้อมตั้งใจวอร์มร่างกายรอไปแล้วเพราะว่า คือแชร์บอลอาจจะพักก่อนนะปีเนี้ย แชร์บอลอาจจะพักก่อน อาจจะยัง ใช่ แล้วก็ อาจจะเล่นอย่างอื่น อยากเล่นบาสเกตบอลมากเลยค่ะเผื่อจะมีเผื่อจะมีวันนั้นที่เราจะได้เล่น ได้เลยเดี๋ยวย้อนดูนะคิดถึงมาทำงานก่อนได้เลยค่ะคือวันนี้ก็แบบทุกคนก็ทำงานกันใช่ไหมวันศุกร์ยังไม่ปิด ก็ <coughs> ดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ เรื่อง เอ่อ รักษาสุขภาพด้วยได้เลยคือหนูแบบตั้งแต่แบบจบโรดโชว์มาหนูแบบไม่สบายเลยค่ะทุกคน <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่าแบบหนูอะรับโรดโชว์แบบติดกันใช่ไหมทั้งแบบเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วก็เสาร์อาทิตย์อีกอะไรเงี้ยคือแบบติดกันเลยแล้วก็ทั้งงาน present งานอะไรมันเยอะมากจนหนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้พักผ่อนเลยอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบเปลี่ยนตารางเวลาให้ตัวเองแบบรีบแบบให้นอนไวขึ้นอะ ก็คือแบบว่า นอนประมาณเที่ยงคืนตีไม่เกินตีหนึ่งอะไรเงี้ยใช่ ก็เลยแบบว่า ช่วงนี้ก็ดีขึ้นแหละ <coughs> เอาจริงอะเริ่มแบบไม่สบายตั้งแต่แบบหลังจบโรดโชว์ประมาณวันวันอาทิตย์ใช่ป่ะวันจันทร์แบบไม่ เป็นไข้และ <laughs> อะไรเงี้ยเออแต่ว่าขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะแล้วก็เรื่องไปจีนคือหนูแบบหนูหนูพร้อมรับทุกโอกาสที่ทุกคนมอบให้แต่ว่าคือหนูไม่อยากแบบไม่อยากให้ทุกคนเครียดหรือว่าอะไรมากแต่ว่าถ้าแบบส่งไปได้ก็ ก็แบบขอบคุณมากๆจริงๆที่แบบว่า รักหนูอืมแบบว่าหลายคนก็แบบพร้อมที่จะสนับสนุนอะไรเงี้ยก็ถามว่าอยากไปจีนไหมก็อยากไปเพราะมันก็เป็นโอกาสที่ดีแต่ว่ามันก็ก็แข่งเยอะเหมือนกันเนาะแบบมีแค่หกตำแหน่งอะไรเงี้ยก็คิดว่าเอาเท่าที่ทุกคนไหวแล้วก็เต็มที่กับมันได้นะคะ เพราะว่ามันยังมีอีกหลายอย่างที่ยังรอทุกคนอยู่นะคะ <laughs> ก็ เดี๋ยวแต่ว่าแบบถ้าใครแบบอยากโหวตให้หนูอะไรเงี้ยก็โหวตได้ก็จะขอบคุณมากๆแบบน่ารักมากๆแต่ก็แบบไม่ได้ เออไม่อยากกดดันใช่แต่หนูเอาจริงหนูชอบเซตตรุษจีนของตัวเองมากเซตชุดจีนเดี๋ยวจะลงวันนี้ไม่ก็พรุ่งนี้นะคะทุกคน สัญญาว่าจะลง <coughs> แน่นอน จำได้ว่าแชร์บอลเธอชูแต้มแรกแต้มแรกแต่ว่าผิดฝั่ง <laughs> อายมากเอาจริงนะ <coughs> อ้าข้าวปั้นขอบคุณค่ะ หา <coughs> หาอะไรกินกันด้วยนะคะ ไม่ไหวแล้ว พักผ่อนเยอะๆนะคะแล้วก็หาอะไรกินด้วยกันนี่ใกล้เที่ยงแหละ หนูมีเรียนบ่ายใช่ในที่วันนี้อาจจะแบบมาอีกรอบ หรือเปล่า ชุดผิดฝั่งตำนานมากอืมแล้วใครเป็นคนพิธีกร เอ็ม ซี ก็คือพี่ออมโอ้โหถูกคนมาก <laughs> จริง ไหวไหมได้อยู่ค่ะเริ่มเริ่มหายดีแล้วเริ่มแบบปกติ เพราะว่าแบบ ถ้าหนักมากก็คือวันจันทร์ที่ผ่านมาคือหนูแบบไม่สบายเลยอะอืม สวัสดีค่ะโอเคเดี๋ยวจะลงไลน์แล้วนะสิบนาที มาสิบนาทีเพราะว่าจะไปเรียนแล้วนะคะทุกคนก็ขอบคุณมาก หนู ขอกำลังใจในการปั่นงานหน่อยนะคะทุกคนตอนนี้ เริ่มเลยเย้ เอาจริงวันนี้หนูตื่นมาตั้งแต่แบบเจ็ดโมงครึ่งคือพอหนูแบบเริ่มนอนประมาณเที่ยงคืนใช่ไหมเที่ยงคืนแบบไม่ถึงตีหนึ่งอะประมาณแบบเที่ยงคืนครึ่งอะไรเงี้ย ก็แบบว่าตื่นเช้ามากอะตื่นเจ็ดโมงครึ่งอะไรเงี้ยแล้วแบบตื่นแบบไม่ง่วงนอนด้วยนะแบบตื่นแบบตื่นเลยอะก็เลยแบบนั่งทำงานแต่เจ็ดโมงครึ่งใช่ไหมคะแล้วก็ไปแล้วก็นวดนิดหน่อยนวดประมาณชั่วโมงนึงอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมาอาบน้ำเตรียมไปเรียนใช่ แบบว่าแต่คิดถึงทุกคนมากเลยนะ <coughs> พยายามดูแลตัวเองนะคะทุกคนจะมาไลฟ์บ่อยๆนะอย่าเพิ่งเบื่อกัน <coughs> ใช่ สู้ๆนะเพื่อนปีสี่ได้เลยสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้ขอบคุณนะ Love you ทุกคน เดี๋ยวเราติดตามนะคะว่าแบบจะเป็นยังไง คือตื่นเต้นมากกับเพลง original ของ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้แอท นะคะ ก็เอาจริงคือรู้สึกว่าแบบเพราะแบบดีใจและดีใจมากที่แบบอย่างน้อยก็มีโอกาสติดเซม original song นะคะ ก็จะตั้งใจทำให้เต็มที่ ไม่ว่า อุ๊ย คุกกี้ ขอบคุณนะ ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ตามมองหากันด้วยนะคะ <laughs> อ๋อ แล้วก็แบบหลายคนบอกว่า ยูเมวานิกินายครบหนึ่งล้านยอดสตรีมมิ่งแล้วอะไรอย่างงี้ ใช่ คือแบบว่าครบแล้วขอบคุณทุกคนมากๆที่ทำให้ยูเมวะน้อยๆของพวกเรารุ่นสอง ยูเมวะ ยูเมวะของเราครบหนึ่งล้านวิวแล้วนะคะ ดีใจมาก <coughs> ดีใจด้วยนะดิเซม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะ รอดูวันเปิดตัวได้เลย <laughs> ยังยังไม่ได้ซ้อมเต้นเลย <laughs> เดี๋ยวรอดูนะคะทุกคน โอเคไปแล้ว บ๊ายบาย คิดถึงมาก เดี๋ยวไว้มาไลฟ์อีกนะ เดี๋ยวจะมาลงรูปตรุษจีนนะคะทุกคน ถ้าใครชอบ เอ้ย น้ำพีจิงโจ้เขาปิดหรือยังอะ ปฏิทินจิงโจ้นะคะ ก็ยังน่าจะยังพีได้อยู่ปะ พรีออเดอร์หรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวตรุษจีนนะคะ ถ้าใครแบบอยากสนับสนุนเอมม่าก็รอติดตามได้เลย เพราะว่ามันจึ้งมาก คือหนูชอบเซตนี้ของตัวเองมาก เดี๋ยวไว้มาลงนะคะทุกคน บายบาย หัวใจ โอ้ย น่ารักมาก ขอบคุณค่ะ เอาปีเป็นที่สอง ได้เลย <coughs> บายบายนะ โย